ตู้ของเขานะคะที่บอกว่าเป็นตู้ cargo box นะคะ ลักษณะนะคะ สังเกตได้จากตรงนี้เลยนะคะ พื้นผิวนะคะ จะเรียบเนียนเลยนะคะ ไม่มีซุ้มล้อนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องแนนเสรีไทยรถสวยเต้นรถขวัญใจมหาชนค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ น้องแนนก็จะมาแนะนำรถสวยๆนะคะ ที่ร้านเสรีไทยรถสวยของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องแนนขอแนะนำร้านกันเลยนะคะ ร้านของเรานะคะอยู่ที่สาขาอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเลยนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามด่วนๆได้นะคะ ที่เบอร์ 081-499-9044 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ เสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง LINE นะคะ LINE @SRT999 นะคะ เรามีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเลยนะคะ สามารถโทรเข้ามาศึกษาหรือว่าปรึกษากันก่อนได้นะจ๊ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้น้องแนนจะแนะนำรถนะคะทำงานทำเงินนะคะ ที่ใครหลาย ๆ คนกำลังมองหาอยู่นะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ Toyota นะคะ Hilux Revo นะคะ ตอนเดียวติดตู้เหลี่ยมหรือว่าตู้ cargo box นั่นเองนะคะ เครื่องนะคะ 2.4J ปี 2016 นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ ก็เป็นกระจังหน้าสีดำด้านอย่างนั้นเลยนะคะ พร้อมไฟนะคะโฉบเฉี่ยวสไตล์ Toyota Hilux Revo เลยทีเดียวนะจ๊ะค่ะ ค่ะ รอบคันของเขานะคะมาดูที่ด้านข้างเลยนะคะ ล้อด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็น แต่งซิ่งๆนะคะ เป็นแม็กเวลขอบ 18 นะคะ พร้อมน็อตเลสีสันสดใสนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวนะคะ เรียบเนียนเลยนะคะ เดิมบางทั้งคันเลยนะคะเคาะดูได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมนะคะ ตัวนี้ติดตู้นะคะ ขนาดสูงนะคะ2เมตร10นะคะ เป็นตู้ cargo box นะคะ หรือว่าตู้แห้งนั่นเองนะจ๊ะ เป็นไซส์มาตรฐานเลยนะคะล้อด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อกระทะผ่าขอบ 14 นะคะ ยางมิชลิน XCD2 นะคะ ใช้สำหรับบรรทุกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตู้ของเขานะคะ ตู้ของเขานะคะที่บอกว่าเป็นตู้ cargo box นะคะ ลักษณะนะคะ สังเกตได้จากตรงนี้เลยนะคะ พื้นผิวนะคะ จะเรียบเนียนเลยนะคะ ไม่มีซุ้มล้อนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะนะคะ ยิ่งบรรจุของได้เยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถทำงานทำเงินได้เยอะเท่านั้นเลยนะคะสำหรับตู้ cargo box หรือตู้แห้งนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อภายในรถกันต่อจ้า ภายในของเขานะคะ เราเปลี่ยนจากนะคะ มือหมุนนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าให้แล้วนะคะ ตรงกระจกนะคะ แอร์แบ็กนะคะมีด้วยกัน 3 ลูกนะคะ พวงมาลัยนะคะ ตรงหัวเข่านะคะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ รับสายวางสายได้ที่หน้าจอเลยทีเดียวนะคะ มีปุ่ม AUX USB ให้พร้อมเลยนะคะ มาที่เกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 5 สปีดนะคะ เบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะสำหรับภายในของเขานะหรูหราเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo ตอนเดียวค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องของเขาต่อเลยนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4J ค่ะปี 2016 นะคะ เครื่องของเขานะคะก็เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆกันเลยทีเดียวนะคะ สังเกตได้จากรอยแต้มสีนะคะ หรือว่าจะเป็นรอยรูม้านะคะ ยังกลมๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะคะแผ่นเพจนะคะมอเตอร์ไทยแลนด์นะคะ เรียบเนียนไปกับตัวรถเลยทีเดียวนะคะ โอ้เอี่ยมๆใหม่ๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะ 2.4J นะคะ คงจะถูกใจใครหลาย ๆ คนกันบ้างนะคะ ค่ะวันนี้นะคะน้องแนนนะคะ ได้แนะนำรถสวยๆรถเข้าใหม่แล้วนะคะ น้องแนนนะคะ ขอฝากร้านด้วยแล้วกันนะคะ ร้านของเราอยู่ที่สาขาโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เบอร์โทรติดต่อนะ 0814999044 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้น้องแนนด้วยนะคะ ถ้าวันนี้นะคะน้องแนนพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ